Striploin หนา 2 นิ้ว ย่างเตาพิซซ่า
เตาเยอะแยะในบ้านเลือกใช้เตาพิซซ่านะครับรอบนี้พี่เบนก็คือจะไม่อบคือย่างตรง แต่ว่าเน้นพลิกไปพลิกมาทีละข้าง ไม่ต้องใส่ใจวิธีการย่างมาก อยากให้นั่งดูไฟ ผมนั่งดูไฟ ตาผมลอย จะว่าไปเชิงไฟของเราก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย reference เชิงเทียนพี่เสกโลโซ อันนี้น้ำมันกงฟรีไทม์กับกระเทียมครับ เตรียมเข้าไปอุ่นก่อนตัวภาชนะ เนื้อข้างในย่างแล้วก็ยังดิบอยู่ เอาที่อุ่นแล้วออกมา วางเข้าไป แล้วเอากลับเข้าไปทีครับดูไฟเล่น ชวนเพื่อนมาดูไฟเล่น ชวนก๊อตมา เฮ้ยใครก๊อตมาเยือน
มาแล้วมาช้าแต่วิ่งมานะ
วิ่งอยู่ได้ช่วงนี้ ออกมาแล้วยังไม่เสร็จ พี่เบนก็จะไปเอาไอ้ตัวรับมาลงทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวรับมันจะไหม้ถ้าลงตั้งแต่แรก กลับเข้าไป ต้องเสร็จแล้วแหละรอบนี้ต้องเสร็จแล้วแหละเอามากินกันครับ เอามากินกันได้แล้ว
อย่างนี้เลย
นี่ข้างในจะเป็นแบบเจลลี่เจลลี่หน่อย ถ้าเกิดว่าคนไม่ชอบแบบเจลลี่นี่เอาไปคลุกต่อให้มันสุกมากขึ้นได้ครับแล้วกินนี่ก๊อตจิผู้หิวโหยเนื้อวัว
เราจะจับงี้แล้ว ลงนี่
กรอบนอกนุ่มใน ลองทำกันดูที่บ้านครับ